ตอนนี้เราอยู่ที่ฉลองกรุง ห้าสิบสี่ นะคะ วันนี้จะพามาดูบ้านเดี่ยวค่ะ บ้านสุวรรณนะคะ มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด ห้าสิบสี่ ตารางวานะคะ บ้านเดี่ยว สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ พร้อมห้องรับแขก และก็มีที่จอดรถให้ลูกค้า สอง คันค่ะ เรามีฟังก์ชันบวกเพิ่มมาด้วยก็คือประตูรั้วสวยๆแบบนี้เป็นงานสแตนเลสเกรด สามศูนย์สี่ นะคะ เรามีให้พร้อมกับมอเตอร์รีโมทอัตโนมัติ เวลาฝนตกก็ไม่ต้องลงจากรถใช้งานสะดวกสบายค่ะ ตามเข้ามาดูเลยนะคะ เรามีราวบันไดสแตนเลสสวยๆนะคะ ทางขึ้น เดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านกันเลยว่า เป็นแบบไหน แต่ละห้องจะเป็นยังไง ตามเข้ามาดูเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในบ้านกันเลยค่ะ ว่าจะเป็นยังไง น่าอยู่ขนาดไหน แต่รับประกันได้ว่าที่นี่น่าอยู่มาก พร้อมกับบรรยากาศสวยๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราตามเข้ามาดูเลยนะคะ เปิดประตูมาปุ๊บก็จะเจอห้องรับแขกเลยนะคะ อันนี้ก็ลูกค้าก็สามารถเอาทีวีมาวาง เอาโซฟามาวาง หรือว่าเอาโต๊ะกับข้าวมาวางก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในห้องนอนกว้างมากเลยค่ะ น่าอยู่มากเลย และก็เป็นห้องนอนนะคะ เรามีห้องนอนให้กับลูกค้าทั้งหมด สาม ห้อง พร้อม ห้องน้ำอีก สอง ห้องด้วยกันนะคะ ห้องน้ำกว้างมากค่ะ ใช้งานสะดวกสบาย พื้นที่ใช้สอยกว้างมากเลย และที่สำคัญที่นี่ปลอดภัยมากนะคะ เราติดมุ้งลวดเหล็กดัดให้ทั้งหมดทั้งหลังเลยนะคะ ห้องครัวเราก็มีให้กับลูกค้านะคะ พร้อมที่กั้นไม่ให้กลิ่นออกไปข้างนอก เราบิ้วให้กับลูกค้าหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์ อ่างซิงค์ แล้วก็เหล็กดัดมุ้งลวดเช่นเคยค่ะ ลูกค้าสามารถเอาตู้เย็น แล้วก็ตู้ไมโครเวฟมาวางได้เลย อันนี้มีให้กับลูกค้า ลูกค้าไม่ต้องมาบิวเพิ่มเลยนะคะ และทั้งหมดที่พูดมาในราคา สาม ล้านต้นๆนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ในด้านล่างให้กับลูกค้าสามารถติดต่อกับเจ้าของโครงการได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ